บืดป่าน หลายหลายหลายพี่น้องพี่น้องหลายหลาย มันพอกินแล้วได้นี่
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ มาอยู่ใน หน้าพี่น้องนะมื้อนี้คือเฮามากินปลา มากินปลาก็ คือปลานี่เพิ่นสิเลี้ยงนะ มื้อนี้ก็เลย อ่ารวมตัวกันแบบญาติพี่น้องแหละ ก็เลยมากินในนี้แล้วก็ เดี๋ยวสิได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ รับชมกัน นี่ก็คือ แถวนี้ก็เพิ่นปลูกเองมันนะพวกนี่ มักนาวนี่ หลายเลย นี่ก็เริ่มสุกแน่แล้วนะ นี่ก็แถวนี้ก็เป็นอันนั้นมัน เป็นเป็นอัน ต้นมะนาวมันปลูกหลายขนาดเลย นี่ก็เตรียมตัวลงไหลหม่องนะ
อะไรบ่ได้เปิดกล่องเปิดยังวะนะ
อะไรบด
เอาขึ้นมาด้วยนะ
บดบดอยู่ลุม
วันหันกูขี่ห้าหอย
ของวะ
ว่ามีแต่
โอเคมาบัดนี้ ของอยู่ลุมตีนนี่
คอนไม้
นี่แนม เบิ่งน้ำขึ้นเลิกนะ
ไม่จูบผม
เออหักก็ หักก็เลิกซัพพอร์ตคอยอยู่หน้าเขานะเพียงอันนั้นแต่ว่าคอยเนี่ยเพียงเอิกนะ
เอาโซ่ มันมึงแก้มองมานี่แก้มันเลย
นี่มาพดนี่มาพดน้ำล้างกูนี่
เราไม่ได้เอาไม้หลงอยู่บ่
พดน้ำล้างกูนี่ มาพดน้ำของ อิสระ
บอนนี่ปวดงานนี่เลย
นะพดยวงมือมึงนะนั่น หลายๆ
นี่
นี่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 มองนี่เยี่ยม
เออในทีข้างได้ว่าหรือไง
ก่อนท่ารถ ต้องโฮงงานคลองนี่เลยนี่
สนุกที่กูปวดนี่
ว่ามึงตำลังกูเออหันแหละ
ของน้อยไม่บอกว่า
คือ
ของแต่ละบอนมันปวด
นั่นแหละ
เกือบปวดจนไม่ได้
คือมานํกันเนี่ยบ่มีผู้ไทยจักคนนะแต่ว่าผู้ไทยได้ คักยังไง
เฮาเด้อเฮาเฮาเฮาผู้ไทยเฮา
ผู้ไทยป่ะ
ผู้เดียวนะผู้ไทย เฮาเป็นคนผู้ไทยนะเฮาเป็นคนบ้านตะเลว
อันนั้น อันนั้นผู้ไทยปลอม
ผู้ไทยปลอม แม่มันหัวนะผู้ไทยปลอม
ว่ากูถือสุดเลย
เอาแล้วผู้ไทยแท้
กูยังไม่ถืออยู่นะ
เดี๋ยว
ลากมาเฮาพี่จ้ะ
อยู่ที่ลากเข้าแล้วบัด
เอาเลย
โอเค
เย้
อืม เด้อ
ไอ้แคมึงนี่แล้วมันเว้าทำกูเมื่อคืนนั่น
เชื่อเลย เชื่อมีเชื่อเบิ่งก่อน
คือน้องนี่กวางด้วยนะ
กว้างเนาะ
อืม
น้องใหญ่เลย ลองเลี้ยงปลาจัก สี่ห้าสิบทงก็ยังคุ้มมันบ่แห้ง
เออแมนได้
นะกำบ่แห้ง น้องใหญ่เลย
โอ้นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยว
ไม่ได้ยินพอดีใส่กัน
โอ้ปลานิล
ติดเหรอไทย
เปาะเด้อเปาะเปาะ
ได้ปะ
เฮ็ดนี่
เห็นปะ เรียบร้อย
เอาปลานิลโอ้กูจะได้
<laughs>
ไกจะลากขึ้นหอดแคบรถลากขึ้นแล้วก็กู้เลย
เฝ้าเฝ้าเฝ้าหยุดก่อน
เออเออ
หยุดก่อน เยี่ยมมาละ มาแล้วมาแล้วเขาจะเอาก็ได้
อืม
นี่
ได้ไหมกูกูเลยบ่มองเลย
บอกเขาดึงดึงเขา
กูเลยไก ให้มันจ่อๆเขา
ดึงเขารถบ่ต้องกู้ก็ได้
เออ
ดึงดึงดึงหลอกแข้งเขาพุ่นรถ เออ นั่นล่ะ โอ้
โอ้
ป้าดอก บ่ต้องเว้าปาน ฉันสิกิน
ซ้ำกินนี่เนาะ
อืม แกบาดเดียวก็เหลือกินแล้ว
หลายเลย โอ้น่าจะได้ปลาตัวใหญ่ๆเนาะ
ได้แต่เบิ่งบัดเข้าไปห้อมๆจิหน่อยฮะ
เออ
ก็แนมคอยแก่เข้าไปแก่เข้าไปเลยเห็นเป็นผง
บ้าเพื่อนนี่นะ
เกล็ดเป็นฟงเข้าไปเลยตัวใหญ่เลยเห็นโลด นี่นี่นี่ เด็ดเด็ดเด็ด
เจ้าห่าวมองเขาด้วยไก
ฮะเอาบ่
กูกูข่าวเลยเขาเลย
อย่าฟ้าอย่าฟ้าไปฮอดไปฮอดจ้อมกันนะ
อ่า
มันจ่อยเด้
ไปฮอดกันก่อนจังคอยจิกจ้อมเขาคอยลากตีนมันเขาจังได้ไปไง
ปลาใหญ่โดดออกแล้วบ่เป็นบ่
ยังยังยัง มันก็อยู่ในนี่แหละบ่ไปทางได้ดอก
ปลากระโห
เสียโลด นั่งไฟ
โอ้ยกระดังเลยเด้สิเผาตัวไรเดี๋ยวนี้
นี่ได้ปลาตัวใหญ่อยู่นะ
เขาเขาหนาวหำหดมันแหละ
ข้างหมดเลย
บอกเลย
มันบ่แดดนี่
หำหดมันแล้ว นั่นก็ ไม่ได้เข้ามือหม้อเขาจำๆให้เราที่คือคือแบบ
บ่แม่นบ่แม่นพอกินแล้วบ่
เออเป็นมึงเขาคือแบบฮะ
มันพอกินอะไรนี่ มันพอกินอะไรนี่
สิก้อยเด้อจังเตอเด้อเฮ็ดจับยุบเด้อ
โอ้แซ่บอยู่ได้เลย
เฮ็ดหมูแดงละลายนี่
ได้หลายอยู่ได้นี่
บ่กระเทือนกระเทือนใส่กะคือมาให้มันจำซะ
กันพ่ออะไรหื้อด้วยนี่
แบบพ่อกระเทือนขั้นจีทีมก็ใช้ได้สิบ้าน
ยกยก
เอาหมดเลยซะ เห็นว่าจุ่มนี้ซะ
ตัวตัวยกยกยกขึ้นไปเลย
เอ้ยตัวมึงไงนึงพี่น้อง แล้วมาเด้อกินปลากัน
อยู่ได้เขาเอิ้นป้าเองก่อนป้ากระโหบ่
บ้านเขาเอิ้นนี่เลย ตลกไปอีกโอ้ย ว่าอยากว่าโอ้
บ่พี่ก่อนที่อีบิวยังอยู่เราปล่อยเราปล่อยแต่วันนี้
นั่น
ปลาเรียบร้อยตัวนี้บ่อยากใส่ขี้ตัวนี้นะ
เรียบร้อยกูกูปลดละ
อืม
มันเหลือกินอะไรนี่หาวขึ้นหลดมอง
หารอยไกลหารถ
ถือ ถือพดสลามมันนั่นนะ
นักลีเด่น
นะ เต็มมองป้าเสือโลด พดทีมนั่งสลาม พี่น้อง นี่ นี่ตัวใหญ่เบิ่งเด้อ
ทำแฮนนี่ตัวใหญ่นะ ซอยหักๆรถ
มาบ่สอนจะกินกุ้งอยู่
ป้า
เด็กหน่อยหมู่นี้
ปลานิ่นกับป้านี่ไล่ป้านี่เจ้ายังข้ามหักกุกอยู่บ่
อ่ะโอ้ยก็อยากกินอยู่คู่อันคู่แนวนั่นแหล้ว สอนสองบาทมันก็เหลือกินได้
ป้าป้าป้า ป้าป้ามึงอย่าบีบมัน มึงจับตีนมันเด้อมึงอย่าจับตรงนี้ คอยลากเข้ามาลากตีนทูดินเข้ามาเลย จับตีนมันทูดินเข้ามา จับตีนมันเด้อ เออเยี่ยม โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
เอ้ยเอามา
เห็นไหม
เดี๋ยวจะไปให้
แป๊บนึง
ท่านนี่กูพูดเลย
กูจะปลดนี่ตัวนี้ตัวนึงไปไป
ซอย ซอยขึ้นขึ้นซอยครับ ถ่ายคลิปให้วิวบ้างพอ ห้าร้อยไกลห้ารถ
หารถหารถป้าถือลายเลยบืดป่าน ลายลายลายพี่น้องพี่น้องลายลายบ่อยากว่า มาบอกอยู่ไปขี้คุย พี่น้องนี่บ่
ทั้งหมดหมดเลย
เอาบ่
ได้แล้ว ยังหน่อยมื้อเมื่อวานเขาก็ใช้งานใช้งานมันแล้วมื้อแรกหวังว่าคือสิบ่ได้ ธรรมดาปลาปลากระโหมันสิแบบคันมันตัวใหญ่เต็มที่มันตัวประมาณ มันตัวใหญ่เลยนะ ก็แบบตัวหนึ่งประมาณสามสี่โลแล้วตัวหนึ่งปลากระโห
กันได้ตัว
ให้แล้วแค้นใส่อยู่คือพอดี
กันได้ตัวใหญ่นะคอยเอายังเต็กในตัวนี้
ปลาอันนี้ความใหญ่เนาะ นี่เดือนสี่เดือนหาอันนี้ใหญ่แท้ๆได้ปลาอันนี้นะ
โอ้เป็นโลแล้ว
ปลากระโห
นี่ พี่แม่ตายนะก็เรียกว่า อืม ใจมันออกปลาตัวใหญ่
นี่จะมี
ไปแล้ว
วะ
เอาขึ้นมาเก็บ
จับเงินนะ นี่เสือกละหมัดเลยนี่ ปล่อยไปเลย
นี่นี่ขึ้นคืนแล้วในทางหนามึงน่ะ
จับเด้อ
คือปลาตองนะลายกว่าหมูนะ ปลาตอง
เดี๋ยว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  ตอนลงคือว่าคนไปร้ายนะ ต้นขึ้นก็มี คือเต็มโตบนเลยคน
ไม่หวังเลย
บนนาเรียกว่าโตมันใส่เสือเนาะ
คืออันอันนั้นรอบเดียวนะ
ถอกใส่ซ้ำเนาะ
ใส่รอบเดียว
ซ้ำใหญ่ๆค่ะเบิ่งเอาซ้ำ
เอา
ถอกใส่ถอกใส่กันซ่าไปเป็นเบิ่งดู
สาวขึ้นสาวขึ้น สาวขึ้นสาวขึ้นพี่น้อง
ถอกใส่กันซ่าไปไกลเบิ่งแน่หั่น
นี่ตกเลย
เอาตามนั้น
อืม
จำนั่นแหละจำนั่นแหละ
จัดไปห่ำ
กูกูเอามาพี่พี่
พดพดพด
กุ้งอยู่
กินกุ้งเนี่ยยังมาแล้วนะพี่น้องเลยบอก
โอ้ยสองบาทหนึ่ง
ถ่ายแล้ววะ
ยัง
ก็ทายทายไป
ยังบ่พอป่ะเนี่ย
มันนอนดีนี่
ยังยังบ่ทันได้กินกุ้งเลย
โอเค
เอาละ
เป็นว่าสิกินกุ้งอีก
เอาเอาออกมาปลาในมองนะก็ยังอยู่เอามาเอามา
ปะตองลายเนาะปะตองปะตองปะตองสาดบ่ ตองห่างตองจิก
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวถาเกลือเด้อเอาเสียวเกลือออกมา ตกลงใส่ผักกระโดดบ่ได้นี่
เออมีบ่
เอาไปปรุงไว้เมื่อมึงพนักขับ
เออเอาออกมาเลย
ใส่กูได้ไหม
ป้าจะมาเห็ดจำเห็ดก่อย
ใส่กูนี้ เว้ยกูเพื่อนกันกูขี่กันเออโอ้โห หมดไปต้องมันหมดแล้วป้า
นี่คือปลาตองเต็มอยู่นะปลาตอง
บัตรผู้ไทยผัดปดไปต่าง บัตรไทยบ้านน้องพำบ่าว่าว่าผู้ไทย
หมดไปต้อง เอาอีกอะ
ผู้ไทยปลอมบ่
นี่ก็หวยด้วย คือมือนี่นะผู้ชาวเขาไม่ได้มักได้ผู้บ่าวนะเขามักมีเขามักคนมีประสบการณ์ได้ชุมือ
น่า
แค่ใหญ่
ประสบการณ์ลีลาบดี
เนี่ยมึงมึงไม่เชื่อมึงลองท้ามึงเห็นมึงนั่น
บักลีลาบดี
ซอยปลานิ่นซอยรถ
บ่อยากซอยแบบดิบๆจำแจวเลยนะแบบบ่อยากเห็นแบบขวดนะให้มันเรียบร้อย
แบบแบบโซยุ
เออ
เอาสีโต๊ะกับพ่อเนาะตัวนี้นะ
อันนี้เจ้าเจ้าเชียร์ยังไง
จับใส่บดแดง
ตุนชีจับบ่เออ
สีโตก็พอสุดมีปีกระด้ามมีดเจ้าเอามาพี่เด้อ
ถ้าอยากสมกับหมักนาวมาบีบใส่อันล่างเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ได้ อย่าลืมเตือนกันเด้อบัดเนื้อ
พอแล้วบางเดียวนี่ขอบใจ
บ่อยากพอกินข้าวเลยได้ป่านี่เขาเว้าดีได้
มันแบบปลาธรรมชาติ
มันบ่ได้พอกินข้าวเลยได้แบบอยากใส่มังนาวก็ใส่โดนเลย
หากไม่
ปลาธรรมชาติเนาะพี่น้อง กินแบบสดๆเลยมีเจียวอุ้ยทำน้ำไหม
บ่ใส่มังนาวกันเด้ออะแบบสดๆเด้อ บุย
เอาเอา ยันมาบ่เผ็ดแล้วอยากกัดอยากยัง
ตรงนี้แหละพอละ
แจ่วพงก็มีเนี่ยยันว่ามันบ่พอความ
ขอแบบอนุญาตนำบัดนี้ กินดิบ
ไปบ่กินดิบกับเขาอนุญาตนะพี่น้อง
ตามสไตล์เฮาบ้านๆ
บ้านของเขา
เห็ดยำบัวบัวคือเบาเท้านะแม่ผักสลัดกับหำเขาเทือละกก
มาสไลด์อีก
อ้าว
ดีใจเลยพี่น้อง
โอ้น้ำลายแตกเลย
อ๋อนะแม่อีกรอบนึงผู้ต้นนะ
อืม
เห็ดไข่น้อยโพดผักนั่นมึงเห็นนะเบาเท้ากินแล้วเห็ดฉ่ำปุ่มใส่ปุ่มใส่ นี่
พอดีแล้วมึงมากินปลาน่ะป้ามันเที่ยง
นี่
บ่ายเลย
คัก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 แต่ว่า
สุดยอดเนาะ
หยอดเลยหยอดเลย
คำที่สอง
บ่เป็นกลัวเบาเท้าซะละบ่เลย
แจวแจวนะก็คุยสองบาทให้มันเมิดโหลดก้อยเอาไหมก็ได้
บ่เป็นแก้ว
มึงได้เห็นน้ำลายเฮ้ยลงหน่อยแจวได้เลย แซ่บกระดักกระดอ
เป็นไงรสชาติสุดยอด
หยอดเลยพี่น้อง
ปลาธรรมศาสตร์ดนตรี
สุดยอดเลย
เขาผู้ด้วงไม่มีในเฮือนนะ ใช่นี่
จะยิงให้ตัวอันได้ไหม
ฮะ
ลายอย่างนั่นนี่ละเห็ดกินคนละแนวนี่แหละแซ่บ
เป็นท้องบ่
มันขาดเรียกกันป้า
มาค่ะเออ กูเจียวละลายลูก
คุณหลอกไว้เนี่ย
เจียวละลายลูก
พอแล้วเอาเที่ยงให้มันตายเบิดไป
อันนี้เจ้าที่ตบมาบ่อย อีพ่อไปใช่แล้วพ่อคุณเลยจอกเจ้าเย็นเย็น
แต่ว่าเคยไปเอาอะไรญี่ปุ่น เศร้าต้น
อ่าสุดขาด ดินเราทำ แบบเราดิน กินปลาทอดค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรียกบักเซล
บทที่ว่า อืม
ป้าดคือว่าเบาเท้ากินอ่ะเบาเท้ากินค่ำแบบ แทบสิแบบบ่ต้อง
เท้ามาเบิ่งอะไร เปิดป้าไว้แล้วก็นั่งกินป้าทุกปุ่มพักมันจนว่าเรือปาก
ได้ใจ
ก็จะเอาดูป้ามันผัดใหญ่เอาดูบ่ได้
นี่
ว้า
คำโอ้เลยนี่
แจ็คหีบแสบแจ็คหีบเพชรจนบ่าวว่าพันธงบ่ถือ
สุดยอดสุดยอด
ลองป้อนเนื้อปลาใส่น้ำแข็งมันก็ชุดอยู่นี่แล้วนี่
รุ่นนี้ครับพี่น้องเอ้ย
ป้อนเนื้อปลา
มีแต่สุดยอดว่า
สุดยอดค่ะลิ
แบบผู้ชายก็คือน้ำลายอีฟก็
น้ำใส่บวงให้หลดชาติไทยแบบโจ๊กเลยครับนี่นะทำแบบสุดยอดเลยคำคำพิเศษเลยครับ
โอ้เนื้อก็แน่นๆเลยเนาะ
นี่ค่ะก็เรียกคำมันนะ สิ้นนั่นตอนป้าจะได้แบบพิเศษเลย
ตัวนี้ผมนั่งบัดกินเขา
ปิ้งมดกินมดบ่เนี่ย
เบิด เจ้ามีตาแห้งจะยิกู้เลยนะ
บ่ วันแรกจะเขาลง ตอนทางคนเนี่ย
มึงพยายามจะจะได้
เอาหมดแดงก็ต้องเอา
ผมจะมาเจาะหางหมดแดงกันนะ โอ้ปลาหมดลายเลยเนาะ
ไข่มัน
ผสมมาเท่าปะ มันบ่มีกกไม้นั่นนะอยากหาหมดแดงมาปล่อยแต่แต่กกม่วง
เหยียบเลย
เอาตอนอันหมดกัดอันไตขาในขาถง แล้วสิเส้นดอดดอด
เงินบอกข่าวดอกหลอกไว้ละ
ของมันกระด้างหมดแล้ว
พอได้บ่เอาสมลายมันบ่แซ่
เขากันดีเนาะ
ข้าวหุงขึ้นเลย
อ๋อโตสำนักสมพ่อครับโอ้หรอปะ
อ่า
โอ้ก็โอ้ซะ
เอาเลยเลยเฮ้ยพี่น้อง
โอ้ครับ
ยอดเลยเอาพัดเข่าคำใหญ่ๆแม่
ที่มักหน้าก็มาเบิ่งไหนนะ
อยากยางเด้อ
เจ้าใช่พอจังเข้ามา อย่าไปแค่พอห้างที่เขาโซ ทิ้งเขาเห็นอายเป็นไอติมซิมแล้วก็ไปต่อ
เอาเอาเคียงขึ้นสูงๆเลย
ลมหนาวพัดหู
เอาก็ไป
เขา
ปลากันมา
ลมเหนือพัดมาเบา
เนื้อพัด
ขึ้นมา
เต็มห้องใจ
พันปลาพันปลา
จากน้ำมาเกือบสองปี
ปลากันมาเฮ็ด ปลามาเฮ็ด
อยู่ไร วอยใจลงลอยมา คิดเด คิดฮอดผู้บ่าว
มามาไก่
จากกันวันออกพรรษา
มามาบาดนี้มา
ไก่
เด้เด้
สัญญาว่าสิขึ้นมา เฮา ไปนั่ง หัวใจส่งห่วงหา
นะประดามเฮา
อยากนอนก็กอดนอนเธอเมื่อใด
แก้วเฮาตัวนี้จักไปใส่ทาปิ้งปลามา
ก็คิดใส่
มักตัวนี้ได้
เติมเรือน
มากกะทินบ้าน
มากินแน่นี่ได้ ยกเฮาเข้า
เฮา ได้สิได้พักเนาะ คน
นับชัดเผ็ด
เอ้ ยคน
จับใส่ใส่
คนหูเบาเอาง่าย
สวยนี่ มามาถวยมาสิจับค่ะ
สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายยังเด
กะโลนกะโลน
ก็ว่าได้แม่
้ผู้บ่าว
โอ้สุดยอดพี่น้อง
อดใจรอ
ไล่ได้อันนี้กินอย่างเดียว
คันอา
อ้าว
ต่อพักใหญ่ อยากกินมากสะตอเมื่อใด ก็คิดใส่มากกะทินบ้านเฮา
บ่จุ่มไปข้างหนึ่งไผ่อะ
คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตาย
บ่กินเด้
อีกประเภทหนึ่งก็แล้วกันค่ะฮักเปล่าเมียป่า
ไปแก้วฮะ
มีบ่เนาะผู้ว่าเมียป่าแถวนี้เนาะ
ไปแก้วไผเป็นแก้วไผวะนี่
อันนี้แก้วไอ้ไก่ แก้วบักโตไอ้พ่อ
เด้ไอ้ป่าน้อง
แก้วกวน
จะซาเปล่า
อาสาฮักเอา อย่าสู้เศร้าเด้อไอ้คนหล่อ
แก้วมึงอยู่นี่
ฮัลโหล
ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอไอ้คนหล่ออย่าสู้เศร้าเสียใจ
เน่เน่กำลังกินอยู่ไหมเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
น้องก็เป็นใจลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยง
จะได้แต่พักกระโดนใบหนอน
สอ ง จะเป็นผู้ใดบัญชีส่งตาม
เฮาเฮาบ่เอาเฮาคอยเฮ็ด
ลม
เฮาเฮาฟ้าว
อยากเตะและอยากมาเห็นหน้า
แล้วก้อยคอยเฮ็ดเอาน่ะได้
คนคอยเข้าท่าอยากเห็นลุ่มตา
มื้อนี้ก็ เป็นวันร่วมญาติอีกมื้อหนึ่งนะคือว่ามาหลายคน <laughs> ไม่ได้พี่น้องกันเองนี่แหละมามัน ให้ทั้งอันนี้เตา
เต้า
โอ้ โหงามมันเลย
จะดิ ปลา เต่าอีหยังอันนี้คือบ่เคยเห็น
โอ
เต้าบก้
งามมันเลยเด้อเตานะ
ฮะ
นะมันจะกินน้ำได้น่ะ
ปกติเต่านี่อยู่ในธรรมชาติ
เต่าเพกเต่าเพก
ไม่ได้มีอะไรใด หายากเลยได้เต่านี่นั่นอยู่ในธรรมชาติไม่ได้มีอะไรใด
มันคือปลาเน่า
อะไรนี่
แม่
อืม ห้องตาเพชร
อืมอันนี้หันเตาเพชร
ปกติ เออปกติมันขาก็อยู่ตรงขา มันไม่ได้เข่าอันนี้พิษอะไรหัวมันก็เข่าโลดแม่นบ่ อันนี้คานพิษไว้นี่นะนี่
หาอย่างสุดในในธรรมศาสตร์บ่ได้มีในหาในธรรมศาสตร์
กล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว เงงลูกเต้า สวยเจ้า
คือเตาในเตาเพชรนะเพิ่นว่าถ้าเกิดใหญ่นี่ใหญ่เลยนะ โอ้ คือมันบ่ได้ไปไสบ่นี่ฮะ
อยู่นั่น
เออ โอ้นี่นะทุกคน คือเพิ่นเลี้ยงในหนองนี่นะ คือมันขึ้นมาย่างแถวนี่แหละก็บางทีก็สิลงไปแนวนี้นะ โอ้ อืม โอ้นี่นะคืออันนั้นเพิ่นก็เอามาปะไว้ในนี้
มันก็ไปของมันดอก
อืมแล้วมันไปเองเนาะ ขายบ่นี่ฮะหรือว่าอะไร
บ่นะ
เออเลี้ยงไว้ซื่อๆบ่ได้ขายเนาะ ก็คือน้องป้านี่นะถ้าเกิดว่าไผที่ว่าอยู่แถวไกลๆนี่นะหรือว่า บ้านเราดอนแดงหรือว่าแถวเมืองส้นนั่นยังนี่นะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ปูได้ป้าก็เอ่อสามารถมาเอาในหน้านี่ได้นะ ในหน้าเพิ่นนี่คือเพิ่นขายนะ คือมาแล้วก็อันนั้นเอานี่เลยเอาคือเขาเอานี่แล้วก็ มาติดกิโลขายนะ คือ พิกัดนี่ก็อยู่บ้านหน้าตายนะ ก็สามารถมาซื้อกับเพิ่นได้เด้อ เพิ่นเลี้ยงปลาหลายอยู่ได้ ปลามีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ปลาปนกันไปก็คือ แล้วก็ตามกิโลที่เพิ่นติดนั่นแหละ คือน้องนี่ก็เป็นน้องน้าสาวนะคือเพิ่นมาอยู่ ในบ้านนี่ก็เฮิงเติบเลยเพิ่นมาจากกรุงเทพนั่นแหละมาแล้วก็เพิ่นเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังในนี้นะแล้วก็เฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาหยังพร้อม คือเดี๋ยวนี้ก็ สบายเลย ปลาหลาย <laughs> เออก็เลยพากันมากินมื้อนี้
ป้าต้นนั้นมันติดลบบัว
หน้านี่เป็นหน้าแคมบ้านนะ
อันนี้ปิ้งด้วย
นั่นนะว้าว
กวดเต็มเฮาก็เอาไปกินต่ออยู่เฮือนอีก
บ่
หัวปลาก็ได้อยู่เด้ ทอดทอดหัวปลากิน บ่ได้กินกุ้งกับยามันมื้อนี้ เด็กน้อย
แล้วก็ ขอบใจเจ้าของน้องมานี่นี่คือเจ้าของน้อง
ใจละลาย
อิ่ม
ผู้ใหญ่ใจดี
ยิ้มมานี่
อิ่มคัก
ปลาลาย
เนี่ย
เอาแล้วก็ มื้อนี้ก็คือเฮา กินแล้วหยังแล้วก็แยกย้ายกันนำมื้อนี้ ก็คือสิได้กลับเฮือนไปเฮือนมัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ แล้วก็ว่าเฮาสิได้ไปถ่ายอยู่ไสนะ